บทที่ 2 กษัตริย์และสังคมยุคพระนคร หัวข้อ พระเจ้าชัยวรมันที่สองและการก่อตั้งนครวัด เกิดอะไรขึ้นในปี 802 จารึกสะด็อกก๊อกธมที่ถูกจารึกในปี 1050 ในบริเวณที่ปัจจุบันคือภาคตะวันออกของประเทศไทย เป็นแหล่งข้อมูลสำคัญของลำดับเหตุการณ์และประวัติศาสตร์ศาสนาของกัมพูชามาหลายปี แต่นักวิชาการหลายคนตั้งคำถามต่อข้อกล่าวอ้างบางอย่างในจารึกดังกล่าว จารึกนี้ระบุว่าในปี 802 กษัตริย์ที่เราเรียกว่าพระเจ้าชัยวรมันที่สองเสด็จมายังเนินเขากุเลนทางเหนือของบริเวณที่ต่อมากลายเป็นกลุ่มปราสาทนครวัด และได้เข้าร่วมพิธีกรรมบางอย่างที่ทำให้เขากลายเป็น ในเครื่องหมายคำพูด กษัตริย์สากล พิธีกรรมดังกล่าวยังเฉลิมฉลองลัทธิที่เกี่ยวข้องกับจารึกดังกล่าวโดยเฉพาะ นั่นคือลัทธิเทวราชา ซึ่งเป็นคำภาษาสันสกฤตที่แปลว่า ราชาแห่งเทพเจ้า ซึ่งเป็นลัทธิที่เชื่อมโยงกษัตริย์กับพระศิวะอย่างไม่ต้องสงสัย ก่อนหน้านั้นหลายปีมีพิธี ในเครื่องหมายคำพูด เวทมนต์วิเศษ ที่ประกอบพิธีโดยพระเจ้าชัยวรมัน ณ สถานที่ประกอบพิธีกรรมที่บาพนม ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ พระเจ้าชัยวรมันที่สองและโอรสของพระองค์พระเจ้าชัยวรมันที่สามไม่ได้ทิ้งจารึกของตนเองไว้เลย ดังนั้นทำให้นักวิชาการเกิดแนวคิดว่า ความสำคัญของกษัตริย์เหล่านี้ที่ได้รับในฐานะผู้ก่อตั้งพระนครนั้นเกินจริง จารึกสะด็อกก๊อกธม นั้นเกี่ยวข้องกับครอบครัวนักบวชเป็นหลัก ซึ่งประกอบพิธีเทวราชามานานกว่า 200 ปี อย่างไรก็ตาม รายละเอียดชีวประวัติที่บันทึกไว้ก็มีประโยชน์อย่างมาก ดูเหมือนว่าพระเจ้าชัยวรมันที่สองตลอดพระชนชีพของพระองค์จะประทับอยู่ในสถานที่5แห่ง ดูเหมือนว่าพระองค์จะย้ายจากพื้นที่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ใกล้กับบาพนมไปยังลุ่มน้ำโขงตอนบนใกล้กับ ซอมโบก่อนจะย้ายไปทางตะวันตกเพื่อครอบครองอนินทิตปุระทางตะวันออกเฉียงเหนือของโตนเลสาบ ซึ่งพระองค์อาจจะครองเมืองและสร้างปราสาทอิฐเล็กๆหลายแห่ง พระเจ้าชัยวรมันทรงทำอะไรในสถานที่เหล่านี้ แม้ว่าเราจะทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดเกี่ยวกับพระองค์ ข้อเท็จจริงเหล่านี้มีมากกว่ากษัตริย์องค์ต่อๆมาหลายพระองค์แต่ยังคงมีบางสิ่งลึกลับเกี่ยวกับพระองค์อยู่ พระองค์เป็นใคร พระองค์มาจากไหน ในบทความเชิงโน้มน้าวใจของคลอสชักได้โต้แย้งว่า พระองค์เสด็จมาถึง หรือเสด็จกลับมา จากสถานที่ที่เรียกว่าชวา อาจจะเป็นเกาะที่มีชื่อเดียวกัน หรือเป็นอาณาจักรสุมาตรา หรือแม้กระทั่งสถานที่อื่น ราวปีค.ศ. 770 ขณะที่พระองค์มีอายุประมาณ 20 พรรษา หนึ่งในการกระทำแรกๆของพระองค์ตามจารึกศตวรรษที่ 10 ที่พบในบริเวณบาพนม คือการประกอบพิธีกรรมที่ อัญญประกาศเปิด ทำให้ชวาไม่สามารถควบคุมกัมพูชาอันศักดิ์สิทธิ์ได้ อัญญประกาศปิด เราไม่ทราบว่าพิธีกรรมนี้เกี่ยวข้องกับอะไร เหตุใดที่ผลักดันพระเจ้าชัยวรมันที่สอง ให้ประกาศอิสรภาพในเวลานั้นและด้วยวิธีนั้น เซเดได้ชี้ให้เห็นว่า แม้พิธีกรรมดังกล่าวจะเกิดขึ้นก่อนพิธีกรรมที่ภูเขากุเลนอย่างชัดเจน แต่พิธีกรรมดังกล่าวก็อาจเป็นหนึ่งในหลายพิธีที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของราชอาณาจักร ที่พระองค์ย้ายไปประทับในอีก 30 ปีถัดมา ข้อมูลอ้างอิงนั้นชวนให้เราติดตามและไม่สมบูรณ์ พิธีกรรมที่จัดขึ้นที่บาพนม เป็นการนำเข้ามาจากชวาหรือไม่ หรือเป็นพิธีกรรมที่เชื่อมโยงพระเจ้าชัยวรมันที่สองกับวิญญาณบรรพบุรุษที่ฟูนัน พิธีกรรมนี้มีความสำคัญเพียงพอที่จะถูกบันทึกไว้ในจารึกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นเป็นหลักในสองศตวรรษ ต่อมา เมื่อพิจารณาความสำคัญที่ยั่งยืนของบาพนม ในฐานะสถานที่ประกอบพิธี คำอธิบายที่สองที่นำเสนอในช่วงทศวรรษ 1940 น่าดึงดูดใจแต่ยังขาดหลักฐานสนับสนุน ส่วนที่เหลือของพระชนชีพช่วงต้นของพระองค์ถูกศึกษาโดยจาก ไมเคิล วิกเกอรีและโอลิเวอร์ วอสเตอร์ โดยส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการทำสงคราม การสร้างพันธมิตรผ่านการแต่งงานและมอบดินแดนให้ขุนนางท้องถิ่นที่เต็มใจมอบความภักดีให้กับผู้มาใหม่ ที่อ้างตนว่าเป็นกษัตริย์สากลจารึกที่ไม่ได้ระบุวันที่ระบุว่าดินแดนของอาณาจักรของพระเจ้าชัยวรมันที่ 2 คือ อัญประกาศเปิด จีน จำปา มหาสมุทรและดินแดนแห่งกระวานและมะม่วง อัญประกาศปิด ซึ่งดินแดนที่ว่านี้อาจจะตั้งอยู่ทิศตะวันตก การขยายดินแดนเมืองพระนครจนกลายเป็นกัมพูชาเทศกินเวลามากกว่า 20 ปีไม่มีจารึกใดๆ จากช่วงเวลาดังกล่าวหลงเหลืออยู่ และดูเหมือนว่าปราสาทต่างๆจะมีขนาดเล็กและสร้างด้วยวัสดุไม่คงทน ช่วงปีที่ไม่มีการบันทึกเหล่านี้ก็ยังคงมีความสำคัญ เพราะในช่วงเวลาดังกล่าว แนวคิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความเป็นชาติและความเป็นกษัตริย์ถูกปรับให้เหมาะกับฉากของกัมพูชา และดูเหมือนจะเริ่มมีอิทธิพลมากขึ้น ควรใช้ทั้งสองคำนี้ด้วยความระมัดระวัง ความเป็นชาติอาจจะมีความหมายมากกว่าการชื่อของชาติ คือ กัมพูชา เทศะเพียงเล็กน้อย นั่นคือใช้เพื่อแยกคนพวกเดียวกันออกจากคนนอก ชาวกัมพูชา เป็นคนในที่จงรักภักดีต่อ ในเครื่องหมายอันประกาศ กษัตริย์สากลองค์เดียวกัน ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างพระองค์กับพวกเขาคล้ายกับความสัมพันธ์ระหว่างพระศิวะกับเทพเจ้าองค์อื่นๆ บางทีแนวคิดทั้งสองนี้อาจจะมาจากชวา แต่แนวคิดเหล่านี้น่าจะเป็นที่รู้จักอยู่แล้วจากวรรณกรรมอินเดียที่เกี่ยวข้องกับการปกครองประเทศ ซึ่งพวกพราหมณ์ที่อยู่ในกัมพูชาขณะนั้นคงจะคุ้นเคยดีอยู่แล้ว หลักฐานที่สนับสนุนข้อเสนอเหล่านี้มาจากจารึกที่สลักไว้หลังจากพระเจ้าชัยวรมันสิ้นพระชนม์นานแล้ว แต่วอลเตอร์ วิกเกอรีและจากได้โต้เถียงอย่างน่าเชื่อว่าการเสด็จเยือนกัมพูชาของพระองค์ ผู้ซึ่งต่อมาจะกลายเป็นกษัตริย์นั้นได้รวบรวมภูมิภาคต่างๆ ที่มีความแตกต่างเข้าด้วยกันจนกลายเป็นชุมชนหนึ่งเดียวไม่ว่าพระเจ้าชัยวรมันที่สอง จะทรงประสบความสำเร็จในภารกิจนี้หรือไม่ หรือแม้กระทั่งภารกิจนี้เป็นสิ่งที่พระองค์คิดไว้หรือไม่ ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องตั้งคำถามเนื่องจากความคลุมเครือที่เกิดขึ้นตลอดรัชสมัยของพระองค์ แต่เป็นที่ชัดเจนว่า กษัตริย์ที่สืบต่อมาภายหลังพระองค์ได้ยกย่องพระองค์ในฐานะผู้ก่อตั้งอาณาจักร และเป็นผู้ริเริ่มวิธีการมองกัมพูชาในแบบเฉพาะ ซึ่งอาจจะแตกต่างจากสิ่งที่บรรพบุรุษก่อนๆในท้องถิ่นเคยมองพระเจ้าชัยวรมันที่สองยังมีจุดประสงค์ที่เป็นรูปธรรมมากกว่าอีกด้วย แนวคิดพื้นบ้านของชาวกัมพูชาเน้นย้ำอย่างมากต่อการเคารพบรรพบุรุษหรือเนียตา ที่ปกปักรักษาแต่ละพื้นที่ ครั้งหนึ่งเมืองหลวงของกัมพูชาเคยอยู่ที่หริหราลัย ปัจจุบันคือมือโรลัว ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระเจ้าชัยวรมันที่สองตั้งรกรากในที่สุดกษัตริย์องค์ต่อๆได้เสด็จมาทำพิธีบูชาพระองค์ในฐานะวิญญาณบรรพบุรุษผู้ก่อตั้ง เช่นเดียวกับทุกหมู่บ้านมีมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ แม้จะไม่สามารถกล่าวได้อีกต่อไปว่า พิธีบูชาเทวราชเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้กษัตริย์กลายเป็นเทพ หรือเทวราชา แต่หลักฐานของความเชื่อมโยงของพิธีกรรมและอุดมการณ์ระหว่างกษัตริย์กัมพูชาทั้งหมดกับพระศิวะมีมากมาย แม้ว่าการบูชาเทวราชอาจจะไม่สำคัญเท่ากับผู้ที่เขียนจารึกสด็อกก๊อกธม และนักวิชาการหลายคนในเวลาต่อมาต้องการให้เราเชื่อก็ตาม หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งการบูชาเทวราชอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่กล่าวไว้ข้างบน แต่เป็นพิธีของกษัตริย์ที่แฮร์มันคูเก้ได้โต้แย้งไว้ว่าเป็นพิธีบูชารูปปั้นพระศิวะ ซึ่งถือว่ารูปปั้นนี้คือเทวราชและแห่ไปตามถนนในกรุงพระนครและเมืองหลวงอื่นๆในช่วงเทศกาลต่างๆเพื่อเป็นการรำลึกถึงบทบาทของพิธีกรรมนี้ในชั่ว